สวัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายๆครับ ยามบ่ายๆขณะนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆเกือบจะบ่ายสองโมงเย็นแล้วนะครับผมเข้าสวนเข้าไร่ครับ เนื่องจากว่า วันนี้ฝนตกนะครับ <coughs> ต้นพุทราต้นนี้ก็คือต้นที่ล้มแล้วก็หักนะฮะช่วง ฝนเข้าพายุเข้าช่วงแรกนะฮะต้นนี้ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งใหม่กิ่งคือกิ่งขึ้นมาใหม่ก็เริ่มออกดอกแล้วฮะ กิ่งขึ้นมาใหม่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะฮะ ไม่กี่เดือนนะประมาณเดือนกว่าๆเดือนเกือบสองเดือน เนี่ย โอ้แมลง แมลงเยอะเลยช่วงนี้ไม่ได้ แมลงศัตรูพืช หรือเปล่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ เอ่อฉีดปุ๋ยฉีดยาเนื่องจากฝนตกฮะ เนื่องจากฝนตกแล้วพุทราในสวนก็ กำลังเริ่มออกดอกออกลูกรวมถึงออกดอกนะฮะนะฮะ ออกลูกรวมถึงออกดอกนะครับขณะนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับผม วันนี้ก็จะมาเก็บผักในสวนแล้วก็ กะว่าจะมาทำแปลง ทำแปลงปลูก ต้นมะเขือ ยาวของผมซะหน่อยนะฮะ ผมดูเดินดูแล้ว ผมว่าผมปลูกมะเขือยาวผมดีกว่า นะครับผมตอนนี้ ดูท้องฟ้าครับ ก็ยังครึ้มอยู่เหมือนเดิม แต่วันนี้ตกทั้งวันแล้วนะครับเพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นี่ฮะ หยุดแล้วผมก็มานี่ นะครับหยุดแล้วผมก็มานี่นะครับ โอ้โหต้น ใบแมงลักผม ทำไมมัน เอียงแล้วก็ล้มอย่างเงี้ยมันโดนอะไรเนี่ย เนี่ย นอนไปหมดเลยอะ โดนลมหรือโดนอะไร ฝนตกฮะช่วงนี้ฝนตกหนัก ล้มแล้วนี่แล้วน่าไปหมดเลย ต้นใบแมงลักปล่อยเขาล้มไป ผมว่าเดี๋ยวเขาก็ลุกขึ้นมาใหม่ จากล้มแล้ว ช่วงนี้ฝนตกครับ ฝนชุกเลย ฝนตกบ่อยมาก เดี๋ยวก็ว่าจะทำแปลงผักซะหน่อย นี่ฮะทำแปลงมะเขือยาวผมนี่แหละ ทำต่อจากนี้ไปนู่นเลย แฝงเซตันคงไม่ได้เรื่องแล้วแหละ คงไม่ได้แล้วล่ะครับ โอเคครับวันนี้ก็เข้าสวนเข้าไร่เหมือนเดิมนะครับ เข้าสวนเข้าไร่เหมือนเดิม มองหา เอ่อ อะไรนะ เอ่อ แฟงไส้ตันที่ผมเพาะเม็ดไว้ขุดหลุมแล้วก็ใส่เม็ดไว้ ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง ไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยหญ้าก็เยอะ แต่ดูความแตกต่างแล้วเราดูออกแต่ทีนี้ไม่เห็นเลย อ่ะโอเคครับวันนี้ เข้าสวนเข้าไร่เดี๋ยวขออนุญาตทำแปลงผัก ปลูกแยกปลูกเอ่อมะเขือ มะเขือยาวผมในสวนก่อน แล้วเจอกันอีกทีครับผม เก็บผักนะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับผม เข้าสวนเข้าไร่เหมือนเดิมครับผม โอเคครับผม เมื่อกี้ผมก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเอ่อมะเขือยาวนะครับที่ผมเพาะเม็ดไว้นี่เอาไปปลูกแต่ก็ยังไม่หมดครับ รอให้เข้าตัวกว่านี้ก่อนเดี๋ยวก็จะย้ายแปลงปลูกอีกตอนนี้ยังไม่โตมากนะครับ แต่บางส่วนก็เอาไปแล้วฮะได้เยอะอยู่พอสมควร นะครับผมเดี๋ยวชุดนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวที่จะเอาไปปลูก หอมแย้นะครับกำลังโตครับ หรือผักสะแงะอีกสักพักหนึ่งอีกสักประมาณสิ้นเดือนหรือ เดือนหน้านะครับผมก็จะได้เก็บแล้วนี่ฮะผักสะแงะหรือหอมแยะนะครับผมหอมแยะภาคเหนือเรียก นะฮะ ส่วนโหระพาก็ โหระพาก็ไม่ได้อะไรเลยครับนี่ ใบเป็นลาเป็นด่างเนี่ยฮะลา เนื่องจากมีความชื้นเยอะก็ไม่ได้นะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวดูผักก่อนที่จะเก็บนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็นี่ นี่ฮะ บวบเหลี่ยมนะครับก็จะเก็บ กระเจี๊ยบนะครับ บวบงูนะครับนี่ บวบงูในสวนกระเจี๊ยบในสวนนะฮะนี่ เยอะฮะนี่ แล้วก็นี่บูไอ้กระเจี๊ยบนะฮะ โอ้ได้เก็บครับ ส่วนเอ่อ แก้วมังกรนี่ฮะกำลังจะสุกโน่น กำลังจะสุก หลายลูกอยู่ฮะสองสามลูก นี่อีกลูกหนึ่ง นี่อีกลูกหนึ่งก็กำลังจะสุกนะฮะ เป็นช่วงเริ่มต้นของการปลูกนะครับแก้วมังกร ก็จะประมาณนี้ นะฮะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเริ่มร้อนอบอ้าวอีกแล้วฮะเดี๋ยวก็ฝนจะตกอีก นี่บวบเหลี่ยมนะฮะในสวน บวบเหลี่ยม แก้วมังกรนู้นนะฮะสามลูกสี่ลูกแล้วนะฮะก็ประมาณนี้ฮะเพิ่งเริ่มปลูกฮะยังไม่มีอะไรมากมาย ชุดนี้ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง จะพวกนี้วายพวกนี้ก็คือ พวกเอ่อ บวบงูบวบเหลี่ยมนี่วายผมก็จะจัดการ รื้อออกให้หมดแล้วทีนี้ก็จะเอาค้างมาใส่ให้เขานะครับทีนี้ก็จะไม่มีละพวกบวบงูบวบเหลี่ยมก็จะไปอยู่ด้านล่างทั้งหมดนะฮะ โอเคฝนตกใส่วันนี้นะฮะหลุมที่ผมเพาะเมล็ด เอ่อกระเจี๊ยบไว้ ไก่ก็มาคุยเคลียร์ เดี๋ยวอีกประมาณสักสามสี่วันก็ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งฮะว่า แตกหรือยัง นะครับผม นี่วันนี้ก็น่าจะได้เยอะหน่อย บวบเหลี่ยมนี่ก็อีกลูกหนึ่ง นี่ก็อีกลูกหนึ่ง แมลงวันทองเริ่มมาแล้วฮะ แมลงวันทองเริ่มมาแล้ว เนื่องจากไม่ได้ฉีดปุ๋ยฉีดยา ไม่ได้ฉีดอะไรมัน รวมๆสามอาทิตย์แล้วรวมๆจะเดือนแล้วฮะ เพราะว่า ฝนตกฮะ ฝนตกบ่อยก็เลยไม่ได้ฉีด ฝนตกบ่อยก็เลยไม่ได้ฉีดนะฮะวันนี้กระเจี๊ยบน่าจะดูน้อยนะ กระเจี๊ยบที่สวนเราน่าจะดูน้อยเพราะว่าเมื่อวานเก็บไป เขาโตไม่ทันนะฮะช่วงนี้โตไม่ทัน ก็เลย ลูกน้อยลูกเล็ก เกินไปผมก็ไม่เก็บเอาลูกพอดี โอ้ ไก่นี่ชอบคุ้ยเขี่ยครับ ผมไม่ค่อยอีนี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ไว้ง่ายครับพวกไก่นี่ จริงๆเลยนี่ แต่ว่าจะใส่ปุ๋ยต้นไม้ก็คงจะไม่ได้ใส่แล้ว คงยังไม่ได้ใส่หรอก น่าจะฝนซาๆหน่อย น่าจะไม่หมดฝนแต่ให้ฝนซาๆหน่อยก็จะจัดการ นะครับผมใส่ปุ๋ย ฉีดยา ไล่แมลงซะหน่อย ไม่งั้น บางทีผลผลิตเราอาจจะได้กินแบบกินไม่สวยฮะ นี่ขึ้นแล้วกระเจี๊ยบนะฮะรอปลูกไว้สามเม็ดใส่สามเม็ดก็ขึ้นสามเม็ด นะฮะ รอให้เขาขึ้นแล้วเราก็ จัดการ นะครับผม จัดการถอนต้นที่เราไม่ต้องการออก ต้นไหนที่เราต้องการเราก็เก็บไว้ นะครับผม นี่ เหลี่ยมไม่ได้ขึ้นค้างเดี๋ยวก็โดนเหยียบอันนี้ เดี๋ยวดูเอาขึ้นสิโอ้โห เริ่มยึดแล้วเริ่มยึดแล้ว อ่ะมาทางนี้ มาทางนี้เดี๋ยวเขาจะเหยียบเอา จะไม่ได้กินซะ นู่นนะเขี่ยจากนู่นมาเขี่ยทางนี้อีกไก่ นะ เยอะในสวนฮะ ทางด้านบนทางด้านล่าง หลุดจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนไก่ ส่วนพวกกล้วยไข่ผมปลูกไว้ก็เริ่มแตกหน่อแล้ว หน้าฝนนี้ก็จะปลูกยากซะหน่อยฮะ แตกยากเนื่องจากมีความชื้นเยอะ นะครับเขาก็ไม่ค่อย แตกกิ่งใหม่ไอ้แตกใบออกมาใหม่ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บพงเก็บผักในสวนก่อนเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับผม โอเคครับ โอเคครับผม วันนี้ผักที่เราเก็บได้ก็เหมือนเดิมครับผมเพิ่มเติมคือถั่วพูนะครับนี่ ถั่วพูในสวนเราเริ่มเก็บได้แล้วครับไม่เก็บไปกินฮะมีกระเจี๊ยบบวบงูบวบเหลี่ยมมะระขี้นกแล้วก็ถั่วพูนี่ผมนี่ฮะ ได้น้อยครับวันนี้ ประมาณ โลกว่าๆได้น้อยนะครับรวมกันแล้ว ได้ไม่เยอะ มีได้เยอะได้น้อยผสมผสานกันไปครับ แล้วก็เรามาดูกล้วยไข่เราดีกว่าครับผมกล้วยไข่ผมแตกอีกแล้วนะครับ น่าจะได้น้ำเยอะแล้วก็แตกอีกเช่นเคย นะเครือนี้ กล้วยไข่ในสวนแตกบ่อยฮะ ช่วง ช่วงนี้ได้น้ำเยอะไปหน่อย สาเหตุน่าน่าจะเกิดจากน้ำนะครับ โอเคเรามาเดินดูสวนกันดีกว่าว่าวันนี้ผมทำอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับผม ทำอะไรอุ้ย ทำอะไรไปถึงไหนแล้ว พุทราก็ นี่ฮะ กำลังออกลูกเลย ออกลูกออกดอกเต็มไปหมด นะ ไม่รู้จะได้ผลผลิตหรือเปล่า เดี๋ยวแมลงวันทองมาต่อยใส่อีก ก็เรียบร้อยนะครับผมเนื่องจากช่วงนี้ฝน ฟ้า เป็นใจเหลือเกิน นะฮะฝนตกบ่อย นี่ฮะวันนี้ก็มาปลูก มะเขือนะครับ มะเขือยาวในสวนเรานี่ ปลูกได้ประมาณนี้ เหลือที่ไว้อีกหน่อยหนึ่ง ตรงนี้นะฮะไว้อีกชุดหนึ่ง รู้ เดี๋ยวรอเขาโตก่อนแล้วก็จะลงมาปลูกส่วน ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมเลือกดูว่า ผักปังผมขึ้นหรือเปล่า แต่ก็มีขึ้นนะแต่ขึ้นน้อย โซนนี้ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งแทบไม่ขึ้นเลย ขึ้นเกิดประมาณนี้ฮะนี่ นี่ประมาณนี้ดูซิว่าจะได้ไหม ส่วนมาก จะไม่ค่อยมี นะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยไปปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยคอกใส่ไปที่โหระพาเอ้ย ไอ้ใบแมงลักนะครับแล้วก็โซนนี้ก็ใส่ไปนะฮะ มะเขือยาวในสวนเรา ส่วนแปลงที่ผมปรุงดินไว้นะครับ ที่จะปลูกผัก ผมก็ใส่ขี้วัวไปละ ขี้วัวแล้วก็ พ่นพ่นดินแล้วดินกลบซะหน่อย นะฮะ เดี๋ยวไปเดินดูนี่หน่อยฮะ นี่ฮะ นี่ฮะสาเหตุของไก่อะ เนี่ยเอ็นเลยล้มเลย ไก่ที่นี่ อันตรายฮะ ต้นผักผมล้มระเนระนาดไปหมด นะฮะ ก็ใส่ปุ๋ยไป ปุ๋ยคอกนะฮะ ใส่เข้าไปนะส่วนนี้ก็เป็นบวบงูฮะ ส่วนถ้าข้างบน โรยลาแล้วก็โรยทิ้งแล้วก็ด้านล่างก็ยังมีพอได้เก็บบ้างนะ ปลูกไว้ประมาณเท่านี้ เดี๋ยวตรงนี้ท่านตรงไหนเหลือเดี๋ยวผมก็จะใส่ มะเขือยาวอีกเช่นเคยนะครับมะเขือยาวด้านบนยังเหลือเยอะอยู่ นะฮะ ก็ใส่ไป นะฮะผสมผสานกันไปฮะ ผสมผสานกันไปวันนี้เรามาเดินซอยนี้ดีกว่า ซอยตรงนี้นะครับ <coughs> ส่วนต้นพยูนก็กำลังโตกำลังสวยนี่ กำลังสวยต้นนู้นก็เหมือนกัน ประมาณอีกปีหนึ่งผมว่าเป็นร่มเงาอย่างดีเลยนี่ ร่มเงาแล้วก็บังแดดบังอะไรให้ <laughs> ต้นไอ้ อะไรอะไร ต้นฝรั่งกิมจูแน่นอน ไม่แน่ก็ จัดการการกิ่งให้เหลือน้อยให้แสงออกมาสักหน่อย นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับผม ว่าสวนเราจะเป็นลักษณะไหน โอ้ยเก็บทิ้งอ่ะเด็ดทิ้งพวกนี้กินเด็ดทิ้ง นะฮะ เด็ดทิ้งอืม ต้นพุทราก็กำลังงามฮะนู่น กำลังงามนะฮะแต่หญ้างามกว่า รอฝนหมดก่อนฮะไม่ฝนฝนไม่หมดหรอกรอฝนซาซาก่อน เดี๋ยวก็จะจัดการหญ้าอีกนะฮะโอ้ อันนี้เยอะเลยเอาออกเราไม่ต้องการฮะ เราไม่ต้องการเราก็เด็ดทิ้งนะฮะสิ่งไหนที่เราไม่ต้องการ เดี๋ยวไม่งั้นเขาจะเลี้ยงพวกนี้หมด แล้วก็ เอาอาหารไปเลี้ยงด้านบนไม่พอ โอเคนะครับนี่ต้นนี้ก็กำลังสวย ต้นที่ล้มและหัก โดนพายุเข้าช่วงนั้นนะฮะนี่ กิ่งขึ้นมาใหม่ก็เริ่มแตกแล้ว เริ่มสวย ฝนกำลังเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนี่ ฝนกำลังเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะครับ นี่สวนมะระขี้นก มะระขี้เอ้ยมะระลูกผสมนะฮะในสวนเรา โอ้ฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้ว แมลงก็มาเยอะฮะในสวนเรา เยอะแยะเลย <coughs> มา เดินสวนนี้ดีกว่าแล้วก็กลับไป ป่ากล้วยนะครับ ส่วนต้นข่า ขาดข่าก็กำลังสวยฮะนี่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งช่วงไหนมีฝุ่นเยอะๆฝุ่นหรือขี้วัวเยอะๆผมก็ จะเอามาใส่ไว้ใส่ให้เขานะฮะ เมื่อวานก็ เอาขี้วัวนะครับผมมาใส่ แล้วก็เจอไก่เขี่ยออกอีกเช่นเคย นี่ ไก่ก็จะเขี่ยออก นะครับ ไก่ด้วยน้ำฝนด้วยฝนตกดี ส่วนมากจะเป็นไก่ ไก่ก็มาเขี่ยคุยเขี่ยดีจังเลย นี่กำลังเลื้อย กำลังเลื้อยอีกสักประมาณสัก กลางเดือน ก็น่าจะเริ่มได้เก็บผลผลิต กลางกลางเดือนตุลานะครับ ส่วนนี้ก็อีกสักหน่อยก็ น่าจะได้เก็บผลผลิตเหมือนกัน นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น บวบ นะครับ บวบหวานนะฮะ บวบหวานนะฮะ สิบกว่าต้น สิบต้น นิดๆหน่อยๆ ขึ้นมาใหม่ก็ กำลังขึ้นก็มีนี่ นะ ก็ทยอยขึ้นนะครับ บวบในสวนเราด้านด้านหลัง ของแปลง ถั่วฝักยาวนะครับผม ด้านหลังนี้ก็จะเป็นกล้วยนะครับผม กล้วย กล้วยหอมเขียว กล้วยไข่ ผสมปนเปกันไปครับกล้วยน้ำว้า ลำไยคิดตัน นะครับเงาะโรงเรียน แล้วก็ ละมุดก็สวยมาลีนะครับคละเคล้ากันไปในสวน นะครับผม ก็ประมาณนี้นะในสวนเรา ปลูกไว้เพื่อกินและก็ ขาย นิดๆหน่อยๆนะฮะ เพื่อให้อยู่ได้ ใน บ้านนอกฮะ กล้วยก็ขายหวีละสิบบาทบ้างยี่สิบบาทบ้างก็ว่ากันไปนะครับผม นี่กำลังออกเยอะเลยออกอยู่ประมาณสิบกว่าเครือในสวนเรา พวกกล้วยเอ่อ น้ำว้าส่วนกล้วยหอมเขียวก็ มีอยู่ สี่ห้าเครือนะครับกล้วยไข่ก็ด้านบนก็เยอะหน่อย ผสมปนเปคลุกเคล้าคละเคล้ากันไป โอ้ขากำลังงาม ขากำลังงามฮะ ขาในสวน โอ้ รอดหรือเปล่า ต้นนี้ใบเหลืองเลย ใบเหลืองเลย อืมเงาะโรงเรียน ส่วนละมุดก็สวยมาเลยนี่ไม่ต้องทำอะไรมากปล่อยทิ้งไว้ก็โตฮะ แต่ก็ต้องใส่ปุ๋ยให้เขาเรื่อยๆส่วนเงาะโรงเรียนนี่ต้องมาดูบ่อยๆนะฮะ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ปลูกข้างขา ช่วงนี้ได้น้ำเยอะไปหน่อย ใบเลยเหลือง ส่วนละมุดก็สวยมาเลยนี่เอ้ยละมุดก็สวยมาเลยนี่เอ้ย นี่ แตกใบใหม่เรื่อยฮะนี่ เดี๋ยวก็โต ในสวนเรานะครับผม ส่วนมะยงชิดก็แตกใบใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวสักวันสองวันก็มาตัดหน่อกล้วยกัน หน่อกล้วยพวกนี้ที่ขึ้นใหม่ผมก็จะตัดทิ้ง นี่ มะยงชิดนะฮะแตกใบใหม่ มะยงชิดแตกใบใหม่แล้วนะครับ เมื่อกี้ก็มาเก็บผักด้านล่างเรียบร้อยนะครับ เด็กไม่นานก็ได้ตัดเครือแล้วนะจ๊ะ กล้วยหอมอ้อยกล้วยน้ำว้า ส่วนชุดนี้ก็ไม่ตัดหน่อแล้วฮะ ชุดนี้จะเอาไว้แล้วเพราะว่า จะได้ตัดไอ้ เครือนู้นแล้วฮะ อืม เดินมาเดินมา โอ้เจอน้ำเจอ นี่ละมุดกระสวยมาลีนะครับซื้อมาต้นนี้ซื้อมาแปดสิบบาท แปดสิบบาท กล้วยหอมทอง ลูกไม่สวยเลย สวยเป็นบางลูก เออนี่ ในอนาคต ลูกๆเขากี่หน่อล่ะ ห้าหกเจ็ดหน่อนี่ก็จะขยายปลูกในสวนนะฮะ ห้าหกเจ็ดหน่อนี่ก็ขยายปลูกในสวน ส่วนลำไยคิดตันผมต้นนี้เรียบร้อยฮะตาย น่าเสียดาย อืม น่าเสียดาย นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็กำลังโต มาดูนี่สิกล้วยน้ำว้า มาเตี้ยกี่หวีแล้วหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดน่าเจ็ดแปดหวีก็โอเคแล้ว นะครับ กล้วยน้ำว้าเตี้ยในสวนนะฮะ ก็ขยายปลูกเรื่อยๆครับผม โอเค วันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม อยู่สวนอยู่ไร่เข้ามาปลูก มะเขือยาวแล้วก็ทำแปลงที่จะเพาะปลูกต่อไปนะครับผมในสวนเราโอเคครับผมวันนี้จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO ด้วยนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงสวัสดีครับเกษตรทำซะ สนุกดีครับผมมีอะไรทำทุกวัน โอเคครับผมสวัสดีครับ